ฝูงไก่ป่ากว่า สองร้อย ตัวนะคะออกจากป่าบินไปหากินอาหารภายในค่ายตชดที่จังหวัดน่าน ผู้บังคับบัญชาสั่งห้ามนะคะห้ามใครจับไก่ป่าไปแกงกินฝ่าฝืนจะถูกปรับขัง เจ็ด วันค่ะ ที่ค่ายตชดสามสองสี่ตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ฝูงไก่ป่าหลายร้อยตัวกำลังจิกกินอาหารที่เจ้าหน้าที่ตชดโปรยปลายข้าวให้กินบริเวณลานหน้าที่ทำการโดยไม่ได้ตื่นกลัวคนแถมยังเกาะพักตามต้นไม้พักผ่อนภายในค่ายเหมือนกับเป็นบ้านร้อยตำรวจตรีพยุงศักดิ์สัตตพิธิรัตน์หัวหน้ากิจการพลเรือนร้อยตชดสามสองสี่เปิดเผยว่าเดิมทีไก่ป่านั้นมีอยู่เพียงไม่กี่ตัวจึงได้โปรยปลายข้าวให้กินต่อมาได้เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆออกลูกออกหลานนับร้อยตัวพร้อมกันนี้ผู้บังคับบัญชามีคำสั่งว่าหากตำรวจนายใดจับไก่ป่าไปทำอาหารจะถูกจับขังทันทีค่ะ
แล้วก็พอหน้าแล้งก็เพิ่มกันขึ้นมาหลายตัวนะครับ ก็ มาได้ห้าหกปีครับ แล้วก็ผู้กองอนุรักษ์ไว้ ถ้า ถ้าใครจะไปแกงกินก็จะถูกขังครับเจ็ดวันนะครับ ผู้กองห้ามไว้
ขณะที่ประชาชนที่ไปติดต่อราชการต่างก็ตื่นตาตื่นใจกับสีสันความสวยงามของไก่ป่าเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้กับสถานที่ราชการสำหรับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะ